สวัสดีครับ สวัสดีที่ทางช่องทุกๆท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับวิไลให้โชคครับ อ่ามื้อนี้ทางช่องเดินทางมาอยู่ที่วัดปูสามแปดครับ อ่าเพื่อพา เอฟ ซี ครับมาตามแนวทางตัวเลขครับ อ่าชุดล่างนะครับ ปูหาหลักสิบเห็นแล้วนะครับ ปูว่า อ่าเมื่อวานนี้มาตามต่องวดนะครับ ปูหาหลักสิบยังบ่เห็น นะครับ ปูว่าหาหลักสิบเห็นแล้วให้มาเอานะครับ อ่าสำหรับชุดล่างงวดที่ผ่านมานะครับ ในชุดเต็มเข้า หกห้า ตรงๆนะครับ เอฟ ซี อ่าย้อน อ่าคลิปเบิงย้อนหลังได้เลยนะครับ ห้า วันที่แล้วนะครับของปู่ สามแปด ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน นะครับ มีคอมเมนต์มาว่า อ่าบ่เห็นนะครับ เบิงเลยนะครับ ในชุดเต็มครับล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน เข้าหกหาเป็นตัวร่องนะครับ แต่ปูเด่นไปที่ หกสาม หกหานั้นเป็นตัวร่องครับมีนะครับย้อนคลิปเบิงได้นะครับห้าวันที่แล้วนะครับย้อนคลิปเบิงได้เลยนะครับ อามือนี้ครับพา เอฟ ซี มาตามครับ อ่าปูหาหลักสิบได้แล้วนะครับ มาเอาชุดล่างอย่างเดียวชุดที่แตก หกห้า นะครับ เอฟ ซี อ่า เอฟ ซี มักชอบครับเขามาเบิงมาชมฝากกดไลค์กดแชร์ ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องครับ อ่าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อสิบ่พลาดข่าวสารนะครับอ่าหวังว่ามื้อนี้ปูคือสิหาหลักสิบเห็นแล้วนะครับ
เก้าเก้าเก้าห้าเก้าห้า
มื้อวานนี้หาบ่เห็น
เอามาค่ะ
มันมา
อัน
หาเห็นแล้วบ่ปู
เห็นไหม
ครับกราบนมัสการครับปู
เจริญพร
ครับปูเอา มาเบิ่งนะครับ เอฟ ซี มื้อวานนี้ปูหาหลักสิบยังบ่พอครับ
กราบนมัสการค่ะปู
เก้า ห้า
มาหอดคือบอกว่าเก่าหาเก่าหาโลดแท้ปู
เป็นจังไดปู ได้แล้วแม่นบ่
เก้าห้า
อืม
ค่ะ
ผู้เดียวรถอยู่นี่
เก้าหาล่างบ่ปู
อืม
ใครอยากออกเบิดกับเบิดคือเก่าหรือเก่าโตน
อ่าเอาชุดเก่าโตให้นำคือเก่า
อืม เอาชุดเก่าโตเนาะปูเนาะ
เออ
ค่ะ ผู้ใดว่าบ่เห็นปูให้ค่ะ
ผู้ นี่นี่เด้อนี่เด้อเบิ่งเอานี่
ค่ะ
ผู้ว่องไวเลยบันจะเห็นไง
ค่ะ
ครับปู
เก้าห้าตัวเดียว
ครับ
เก้าห้าเนี่ยมันจะเป็นบนล่างไว้แต่ว่าหาเก้านี่กลับไปแน่ล่าง
ค่ะ
โอ้ครับ
มันมาเข่าเนี่ย
บนก็มาบ่ค่ะ ปูเก่าหาหาเก่านี่
เออเออ เออแมนแมน
อืม
เก้าห้าห้าเก้า
อ่าเดี๋ยวฉบาเขียนสักครู่นะคะ เอฟ ซี จะให้แคปหน้าจอนะคะ ในชุดเต็มเก่า เก่าคู่คือเก่านะคะ เพราะว่างวดที่แล้วฉบาก็ลงให้เก่าเก่าคู่ชุดเต็มนะคะ อ่าแนวทางกับเขาเป็นตัวร่องนะคะงวดที่แล้วเนาะเอาเอาให้เพิ่นเบิ่งเนี่ย
อ่าครับนี่ครับ เอฟ ซี อ่าครับ เอฟ ซี สิว่าบ่เห็นนะครับ นี่เป็นหลักฐานเนาะปูเนาะ เพียงแต่ว่าปูเน้นไปที่หกสามเท่านั้นครับ เอฟ ซี นี่ครับ
ปูมากหกสามหลายนะ
อ่า
มันมันมันสี่กับสามบ่มาแล้วก็คือบ่เอาเก้าห้า
ปูเนาะ อืมแม่นเลย
โอ้หกห้า
แม่นอยู่ค่ะปู
ว่าสั่นก็ปูได้ของเจ้าน่ะ
ครับ
เลขเพราะว่าปูบอกฉบาว่าให้ซื้อติดเลขลูกสาวปูเนาะปูเนาะวันนี้
ปูเคยถือเนาะ สี่ สี่กับห้า สี่อันสามกับสี่ปูก็
วันนี้เลขลูกสาวปูหลุดนะคะ
ใส่สาม ท่านรู้ท่านก็บ่ถือ
วันนี้เลขลูกสาวปูหลุดมันก็เลยบ่ถือปูว่านะคะเนาะ
นั่นแหละ
สิบล่างหกเจ็ดแปดหกกับมาอยู่แล้วครับ เอฟ ซี สิบชัดเจน
เจ็ดแปดเก้า
นะครับ แล้วก็หน่วยล่างหกสามห้าปูไห่นะครับ เอฟซี
งวดนี้เลขลูกสาวปูมาอย่างค่ะปู
มาหากับหก
มาห้ากับหกงวดนี้
นั่นแหละมันมาเข้าต้องถือแล้ว
อ
โอื
ม
เก้าห้าตัวเดียวเถอะ
้ เก้าหาตัวเดียวเลยที่ปูสิบหกนี่งวดสิบหกนี่มันรอปู
โอ้ หากับหก โอ้มาเขาเลขลักหน่วยล่างปูหา
นั่นแหละนั่นแหละที่ว่าผู้ให้เอาเก้าหาตัวมันง้อมาแล้วมันบ่ไปก็เชื่อหรอก
อืม
โอ
ค่ะ เอาเบิ่ง้ค่ะ เอฟ ซี
ครับเอาให้สบาจับให้เก้าชุดคือเก้านะครับ เป็นชุดเต็ม
ใครอยากเอาเบิดเก่าเบิด
น่า
อ่าปู
เก้าตัว
คือปูว่าแล้วใครอยากเอาเบิร์ดก็เอาเบิร์ดในชุด
บอกอยู่ว่า
เก้า
ปู
เต็ม
ตัว
ขัดเก้าโตนี้บ่ผิดหวังปูบอกทุกงวดนะคะ
โอ้ยบ่ผิดหวัง
เอฟ ซี ก็ต้องเบิ่งคลิปแบบละเอียดนะคะเนาะ
ครับห้าเจ็ดแปดนั่นคือหน่วยล่างนะครับสิบล่าง
เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ด
เจ็ดแปดเก้า นี่มันพ่อปู่สิบล่างเจ็ดแปดเก้านี่ครับเอฟ
เจ็ดแปด
ซี เบิ้งสกี้ไปดีนะครับ
แปดห้า
แล้วก็หน่วยล่างปูได้ห้าเจ็ดแปดนี่ครับ มันก็ง่ายๆครับ เอาจับใส่กันนะครับ แค่นั้นนะครับอ่าเดี๋ยวให้สบาจับให้เนาะปู
นี่เห็น มันง่ายๆนี่เห็นบ่ปูวงไอ้ก่อนหก
แม่นครับปูง่ายๆ
วงหกก่อนไว้เห็นบ่เอามาใส่เนี่ยปูก็ใส่อยู่นี่มันก็ออกน้ำขันเรียกอยู่นี่
ครับ
ค่ะ
นี่ปูเน้นคือหกสาม
ปูปูรักรักรักสิบมักหยังปู
ครับหกสามมักหกสามแห้งเนาะปูหกห้า
รักสิบ
บ้าน
บ่ได้เอา
มักเก้าบ่ค่ะ
เออรักเจ็บมาเก่าเลยมันส่วน
รักหน่วยมักหากับเจ็ด
เออหมดแล้วเอาตัวเดียวส่วนแล้ว
หาบ่ค่ะ
โว้หาตัวเดียวหันร่อง
โอ้ปูเอาหาตัวเดียว
ครับ
ร่องร่องซีส่วนนี่ขันมันจะมาบนว่า
ครับปู
โอ้ อันนี้ล่างเนาะปูเนาะ
ล่างเด้อนี่เรียกบนเด้อ
มักเก้าหาเนาะ
บนปูจงให้มันบน
เอาค่ะ เอฟ ซี นี่เอาใบเก้ากับใบไม้เปรียบเทียบให้
บนนี่รูดรูดเด้อบน
อ่าเนี่ยทางสิเป็นแบบนี้นะคะ
นี่นี่ นี่บนรูดเก้าหลด
โอ้
เห็นบน
บนนี่ปูให้หนูแล้วนี่มือว่านนี่อั่น
เอออันนี้เนี่ย
ครับเก้า
มันส้นเก่านี่เห็นบ่หันส้นหนึ่งหัน
จ้ะ
ครับ
ออกหนึ่งเก้า
ครับ
ส้นศูนย์ออกศูนย์หก
ค่ะ
ครับ
ส้นศูนย์อีกออกศูนย์เจ็ด
ค่ะ
ครับโซนโซนเจ็ด
ศูนย์เจ็ดเห็นบ่
ออกเจ็ดสาม
ส้นเจ็ด เจ็ดสาม
หลักสิบหลักสิบบน
โอ้บ่ผ่านดีนะปู
นี่ละส้นห้าออกห้าสอง
ครับ
ส้นหนึ่งออกหนึ่งเจ็ดส้นหนึ่งออกหนึ่งหนึ่งส้นหนึ่งออกหนึ่งเก้าส้นเก้าออกเก้าหก ส่วนเก้าออกเก้าสาม
ศูนย์ศูนย์
ส่วนศูนย์ออกศูนย์ห้า ส่วนแปดออกแปดเก้าเบิ่งเอาได้นี่เด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบสองงวดติดละปู
ว่าหลายหรอ นั่น นี่นี่
แล้วบานี้ซนเก้าบานี้
ลากทิพ นั่นไผไผมักรูดก็รูดเอาเลยเบิ่งเขา
หลักสิบ
เก้า
เบิ่งเขาถือปึ๊ดเนี่ยเขารูดอ่ะ
ครับเอฟ
ค่ะ
นี่บ้านเพชรปูเขาก็รูดเอานี่
ซีนั่น อ
โอ้ยว่าบ้านปู่นี่ถืกถืกเอาไปรูดเอาเลยแม่นบ่
ืม
ให้เขารูด
ปู่ ค่ะถืกเบิดบ้าน
นั่นครับเอามันมีชัดเจนให้เบิ่งเลยนะครับ
บ่
เอฟ ซี ปู
ปู่แล้วเลขอันหม้องมีที่มาปู่เพิ่นสิไปเอามื้อใดคะปู่หม้องที่เพิ่นให้ถืก
มันจักเด้อบัดนั่นหลานมาเขาเลขลักหนึ่งหัวมันบ่ถึงหนึ่งเก่ายังว่าเขาถือ้เขาถึงหนึ่งเก่าเล็กหน่อยนี่นี่นี่
โอ
ครับปู
ค่ะ
มันมาเขาหนึ่งนี่
ครับมันชนหนึ่ง
หนึ่งเก้าส่วนหนึ่งเก้า
ครับ
ค่ะ
ตัวถึงหนึ่งเก้า เลขเขาจะออกมามันห้าหกสามมันถึงเลขปูหกสามเนี่ยปูมาแข่งก็ปูสิบมาหก
ค่ะ
ก็สีน้ำนี่ที่ปู
หกสาม
หก หกเก้าอันหกห้าเพิ่นบ่เอาติปู่
นั่นเดียวนั่นเดียวอ๋อ
นี่
มันไปของกระเจ้าเพื่อนมันถือกันนี่จนสิเนาะ
ครับ
ค่ะ
นั่นนะกระเจ้าก็มาลูดนี่แล้วลูดหกหลด
อืม ครับ
กระเจ้า เรียกลาง
อ่านี่ครับเอฟซี
ลางลูดหก
แคปหน้าจอไว้นะคะเบิ่งใบสคริปต์ให้ดี
ครับ งวดวันที่สองที่ผ่านมาหมาดๆนะครับ หลักสิบล่างหลักหน่วยล่าง เอฟ ซี เบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับ แล้วงวดนี้สิบล่างปูได้เจ็ดแปดเก้าปูเด่นไปที่เก้านะครับ
ก็คือว่าบอกง่ายๆนะคะ ซื้อตามนี้นะคะ เก้าโตถูกแน่นอนนะคะ ลงทุนเฉพาะล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับนะคะ เน้นไปที่ตัวตรงเนาะ
แม่เด็กลางกลับไปนำแม่เด็กลางได้
ตัวได้ปูเก้าหานี่บ่
หาเก้า
หาเก้า
ห้าเก้าเก้าห้า
กลับไปเนี่ย
โอ
มันมาตัวหนึ่งตัวหนึ่งมันมาลักทิพหานะ
้ครับ
โอ
โอ
ลางตัว้หนึ่งมาลักทิพหาอย่าว่าอยากให้กลับไป
้ โอ้ตัวนี้ให้กลับไว้นำ
พี่ว่าหานมันมีแล้ว
โอ
โอ
ตัวห้นึ่งเด่นหาเด้อสูตรนี่
้
ตัวนี้เด่นหา
ค่ะ
อืม
ลักทิพเด่นหาตัวนี้ให้กลับไปแน่
ค่ะ
ครับอืม
อ๋อ อีกสูตรหนึ่งเด่นหาหาเก้าหาหาเก้าเด้อค่ะ
อืม
กลับไว้นำ
นั่นละเด็กลางเด็กลาง
ค่ะ
เอาสรุปง่ายๆห้าเก้าเก้าห้านี่กลับนำ
ล่างมักคู่เดียวบ่ปู ปูปูมักคู่เดียวบ่
สูตรสูตรสูตรมาหานี่ก็ โว้บนหน้ากระดาษเขียน
อ
ค่ะ
ื
ปูสันซื้อซื้อติดหาสามตัวนี้ได้บ่ปูเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้า
ม
ได้แล้ว
นี่ ได้เป็นบ่ค่ะนี่
อืมได้แล้ว
ผู้งบหน่อยซื้อสามคู่นี่
อืม
เออนี่ที่หาเด้อหาเด้อกลับพร้อม เรียก
อืม
อืม
ลางเด้อมีหาสูตรหนึ่งหานี่ ห่วยเทียบว่ามัน สามสิบกว่าหวด
โอ
โอ้
้ห้านี่
ตัวที่หานี่บ่
ครับ
ค่ะ
ตัวที่หา
ปูว่าให้ซื้อติดหา เพราะว่าสูตรสูตรอีกสูตรหนึ่งนะคะหลักสิบเป็นหา
มันเข้าหาเป็นหานะ
บาดนี้ปูว่ามันอยู่หลักสิบให้
อืม
เอฟ ซี ซื้อนี่หลักหาสามตัวนี่มีเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้านี่ ให้ซื้อกลับไว้นำเพราะว่าสูตรสูตรที่มาหานี่สามสิบงวดแล้วนะคะหลักสิบเนาะ
นั่นแหละ
ให้ซื้อกลับไว้นำเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้านะคะ เอา
ครับ
ชัดเจนนะคะแนวทาง
ครับอ่าครับมื้อวานนี้คลิปต่องวดเฮาได้บนไปแล้ว
ค่ะแล้วก็ลักหน่วยเมื่อวานได้ลักหน่วยล่างอย่างเดียว
มื้อนี้ ครับหลักหน่วย ครับมื้อนี้ปูหาหลักสิบเพชรแล้วก็คือเจ็ดแปดเก้าครับ เอฟ ซี ปูเด่นเป็นที่เก้าเบิ่งสคริปต์ให้ดีนี่งวดวันที่สองที่ผ่านมาครับหลังวันแรงงาน เอฟ ซี นะครับเบิ่งสคริปต์ให้ดีครับปูเด่นหกสามนะครับแต่ว่าหกหาปูบ่ได้เล่นมันออกตัวร่องนะครับ เอฟ ซี คือเข่าหกหาตัวร่องเด้อครับขอแจ้ง เอฟ ซี ให้ทราบนะครับอ่า
หาแคปหน้าจอไว้นะคะ แนวทางนะคะเนาะ
ครับเอางวดนี้งวดนี้ครับสิบหกพฤษภาล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนปูว่าสื่อสามคู่นี่ติดหาไว้ครับหามาแห้งก็คือเจ็ดหาแปดหาเก้าหาหาเก้านี่ให้กลับน้ำปูวานะครับ
ลักหากลับน้ำนะคะเนาะ
เนี่ยปูนคู่เดียวเท่านั้นแหละเก้าหา
ปูซื้อคู่เดียวนี่บ่ปู
ปูเอาคู่เดียวนะบ่ปู
ตัวเดียวปูเนี่ยในเก้าหาเท่านั้นแหละ
โอ
อ๋อ
กลับไปก็กลับหาเก้าเท่านั้นเท่านั้น
้
โอ
โอ้คันกลับคือกลับหาเก่ามั่นใจว่าปูตัวนี้
้
มันใจกว่าหมู่นะ
โอ้มั่นใจก็มู
โอ้ หวั่นใจก็มู
ตัวอื่นซื้อได้อยู่บ่ปู
มัน คือได้
โอ้ซื้อได้
มันมันมันคือมันใจคือหมวดเจ็ดหนึ่งแหละอันนี้ก็ได้
โอ้
โอ
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งว่าหันกับมันใจรักหกรักยิบบันหกสามมันไปไปหกหา
้ ครับ ครับ
โอ้
มันเลขมันของลูกสาวนี่มันมันหลุด
ครับอืม
แม่นอยู่ค่ะเลขลูกสาวปูมันหลุดเนาะ
มาถือของปูคือเก่า
ครับ
มาถือรักที่ปูคือเก่า
ค่ะ
ครับ
งวดนี้
อืม
บ่พลาดดอก
ของเพิ่นมาหากับหกติปู
นั่นแหละ
ค่ะ
ห้ากับหก
เอา เอฟ ซี งวดนี้กับเอาใหม่นะคะ
มาเขาเรียกปูเลยเนี่ยเขาหาก็ปูถึงมาแข่งเก้าห้า
ค่ะ เพราะว่างวดเมื่อกี้นั่นมันมาเขาลักสามนะปูก็เลยมักหกสามตี
นั่นแหละ
ค่ะ
อ่าปูมาแข่งเก่าหาเด้อครับ เอฟ ซี
เอาชัดเจนนะคะเนาะ
ครับ
เอาค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็กราบขอบคุณขอบคุณปูเดอร์ค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ ให้ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะคะ ได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะ สาธุค่ะปู
สาธุครับปู
เออเจริญพรเจริญพรที่สุข
หมานคือเก่าเนาะปูเนาะ
งานก็นี่เด้อนี่เด้อไผไผมักมักรูปเลขบน
เอาปูยัง
ว่า
ลากสิบ
ทิ้งท้ายให้อีกค่ะ
ครับ
ลากสิบบน
ปู
มาตลอด
ส้นที่เก้าว่าหันส้นที่หนึ่งส้นที่ศูนย์
อืม ค่ะ
ครับ
ส้นตัวไหนมาตัวนั้น
ค่ะ
โอ
คือมั่นใจว่าบนนี้มาเก่า
้
ล่างนี่มั่นใจว่ามาหา
เก้า อืมนั่นแหละ
อืม ค่ะ เอาชัดเจนนะคะเนาะ
ตัวนี้ก็เก้าคือกันมันก็ไปใช้เก้าห้า
โอ้ไปไปติดล่างอีกเนาะปูเนาะ
ที่ล่างอีกที่เก้า
ค่ะ
เก้าสิไปล่างไปบนบ่ปู
นั่นละเก้ามันมาบนมาลัง
ค่ะ
อืม
นั่นแหละว่าเอาคู่เดียวหันละ
ค่ะ
เอาคู่เดียวเก้าหาคือเก่า
นั่น
เอาชัดเจนครับ เอฟ ซี เก้าหาคือเก่าปูว่า
นั่น
หมานล่ะเนาะปู
มันมีแค่นั้นแหละเด็ก
ครับปูสาธุครับ
โอ้หลายตัวนะมันคือหกสามนั่นแหละตัวนั้นนะคือหกสาม
อ่าครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับจากปูไปที่เรียบร้อยครับล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนปูมักแห้งครับเว้าไปไสกับบ่ลืมเก้าหาแต่ว่าปูว่าตัวนี้ให้กลับน้ำแน่หาเก้าเก้าหานี่นะครับเว้าไปไสกับบ่ลืมเก้าหาหาเก้าว่าซั่นมาแล้วล่ะว่าซั่นปูว่าเอาครับ
สูตรสูตรตัวหกสาม
เอฟ ซี มักชอบแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางฝากตอนกันอ่าสุดท้ายนี้ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องอยู่ดีมีแห้งครับฝากห้องบึมๆมาแล้ว เอฟ ซี ขอลา เอฟ ซี ไปก่อนสวัสดีครับ